ไหลทางไม่พอนะ ปลูกยูคงยูคา ปลูกมันปลูกอะไรก็ไม่รู้เรื่อยเปื่อยเลย ทางสำหรับรถจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีอยู่แล้ว เอ๊ะ นี่คืออะไร อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ ดูไหลทางบ้านเรา ไหลทางแค่เนี้ยแค่เดินยังจะตกถนนตายเลย ไม่ต้องมอเตอร์ไซค์จักรยานหรอก
แล้วก็ต้องเลี้ยวเหมือนมอเตอร์
ไม่ หนูดูสิ แค่ทางเดินยังไม่มีเลยไหลทางไหนนะ
เดินทางมันต้องเลี้ยวเหมือนมอเตอร์ไซค์
หนูดู หนูดูไหลทาง <laughs> หนู หนูเดินได้ไหม เนี่ยนะ เดินลุยหญ้าไปเนี่ยนะ โอ้โห หนูมีความสามารถพิเศษนะคะเนี่ย ดู ไม่มีทางสำหรับจักรยาน มอเตอร์ไซค์อะไรทางคนเดินไม่มีค่ะ เดินกลางถนน อ่า ชมพูบอกว่าให้เดินเส้นเหลืองใช่หรือเปล่า อันนั้น อันนั้นทางสำหรับคนเดินคือเส้นเหลืองใช่ไหม แล้วดู ดูไหลทางเราสวยงามมาก
เดินเส้นทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหลทางเราสวยงามมาก ปลูกหญ้าสักเขียว <laughs> เขียวจะอุ่ม ประเทศไทย ที่นี่ ที่ไหนนะ ที่นี่ที่ไหนนะ บรรยากาศดีดี แต่สักพักก็จะร้อนมาก ร้อนไม่มีคำบรรยาย แต่ถ้าลงไปในเนี้ย อย่างเงี้ยนะ เย็นร่ม ร่มรื่น ไหลทางเยอะค่ะ ไหลทางเยอะดิ แม่เคยปีนขึ้นไปบนน้ำตก ลูกนะ เนี่ย ข้างบนน่ะ แต่ทุกวันนี้ขึ้นไปไม่ได้ น่ากลัว ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็ไม่น่ากลัวเนาะ แปลกเนาะ วันนี้ไปไม่ได้แล้ว ว่าแล้ว ได้ค่ะ
แม่ พาไปตกปลาด้วยได้ไหม
ตกปลาไหนอะ
ที่คลอง้
โอ แม่ต้องไปทำฟันก่อน
ก็ให้แม่ทำฟันก่อนได้ไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่ ต้องรอทำฟันเสร็จนะ ถึงจะพาไป โอเคไหมคะ
โอเค แม่ไม่ถามอีกได้ไหมว่าอีกจะไปด้วย
ได้อะ
หนู
น้องคุณนวลบอกว่าให้ไปไล่คุณนวลได้ไปไหมล่ะ เต็มเลยคุณนวลบอกถ้ามาก็เข้าไปได้เลย มีไอ้นี่ด้วย มีอะไรนะ
ปลาหมึก
มีเยอะปลาตะปลาตะเพียนปลานิล
ไม่หมายถึงว่าชวน
ปลาบึก ก็ลองไปถามดูก่อน
ถาม
เดี๋ยวทำฟันเสร็จแล้ว เดี๋ยวพา พามาถาม จะไปอยู่บ้านคุณวันรอก็ยังไง เดี๋ยวก็วุ่นวายนะตายมีลูกค้า เมื่อเช้าตอนเช้ามีหมอก
ไม่แม่ไลน์ถามไปก่อนเพราะเดี๋ยวเนี้ย อีดอีดจ๋าไม่ค่อยอยู่บ้าน เนี่ย
หนูมีไลน์กันอยู่ไม่ใช่เหรอ หนูก็ถามเลย
อีดไม่ค่อยตอบไลน์
ก็นั่นแหละ แล้วใครจะตอบให้ล่ะลูก
แม่ถาม ถามให้หน่อย
แล้วมีให้น้องอิดไหมล่ะ นี่จะมีแต่ของตัวเอง
แต่ว่า
มีกี่อันของหนูอ่ะ
มีสามคันแต่สองคันน่ะมันเก่าเอาเอา
อ้าว ใช่รถสิบล้อไหม เอ้า แม่มองเป็นยังไงว่ารถสิบล้อมาดำดิน น่ะ เห็นหลังคาเป็นแบบว่ารถสิบล้อดำดิน งงตัวเอง <laughs> ตาดีเหลือเกิน
แล้วแม่ดูแล้วแม่รู้ได้ไงว่า เขามียาฉีด
ที่ไหน
คนเมื่อกี้
อ๋อ ไม่ใช่เขามาซื้อของเขาแวะมาแล้วทีนี้ก็เลยคุยกับยายหนู พอคุยกับยายเขาก็เลยบอกว่า อ๋อเขามียาตัวนี้นะ ไปเอามาลองใช้ดูไหมมันดี